เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดหลักทรัพย์ไทยเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญในการปกป้องตลาดเงินและการลงทุนในประเทศเริ่มต้นด้วยการสืบสวนของกมธ.ปปลาปปลางูที่พบว่ามีเงินสีเทาเข้ามาลงทุนในประเทศไทยโดยผ่านบริษัทใหญ่ๆในตลาดหลักทรัพย์ทำให้เกิดความกังวลว่าจะมีการฟอกเงินและการซื้อขายยาเสพติดที่เกิดขึ้นในตลาดหลักทรัพย์ 7 บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ที่น่าเชื่อถือได้รับการเชิญเข้ามาตรวจสอบกมธ.ปปลาปปลางูได้เชิญ 7 บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ที่มีความเชื่อถือมากที่สุดเข้ามาตรวจสอบเพื่อตรวจสอบข้อมูลและเส้นทางการเงินแต่ทั้ง 7 บริษัทนั้นไม่สะดวกเดินทางมาที่กมธ.ทำให้การตรวจสอบต้องถูกเลื่อนไป การเลื่อนเวลาตรวจสอบและการขอข้อมูลจากบริษัท เมื่อมีการเลื่อนเวลาตรวจสอบกมธ.ปปลาปปลางูได้รับการยื่นขอเลื่อนให้ข้อมูลจาก 7 บริษัทเอกชนนี้ซึ่งคาดว่าจะไม่เกิน 15 วันเพราะเห็นว่าบริษัทเหล่านี้เป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือในตลาดหลักทรัพย์และมีการเชื่อมโยงกับการลงทุนในประเทศไทย การตรวจสอบเส้นทางการเงินและความกังวลเกี่ยวกับเงินสีเทา นายดนุพรปุณกันกล่าวว่ากมธ.ปปลาปปลางูได้พบหลักฐานเส้นทางการเงินแล้วแต่เป็นข้อมูลที่มากและหลากหลายซึ่งเป็นเส้นทางการเงินของบริษัทเอกชนและรายบุคคลการเผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้อาจทำให้เกิดความเสียหายต่อบริษัท ดังนั้นเขาต้องการให้ข้อมูลเหล่านี้ถูกตรวจสอบโดยยกลลิงต่อเต่าและปอปลางก่อนเพื่อให้มีการตรวจสอบและตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ความกังวลเกี่ยวกับเงินสีเทาและการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ นายดนุพรกล่าวว่าเขากังวลว่าเงินสีเทาเหล่านี้ที่มาลงทุนในประเทศไทยจะมีหรือไม่ที่มาจากสินบนเจ้าหน้าที่หรือข้าราชการซึ่งอาจทำให้เกิดความเสียหายต่อตลาดหลักทรัพย์และการลงทุนในประเทศ ดังนั้นเขาต้องการให้มีการตรวจสอบและป้องกันอย่างเข้มงวด คำถามสำหรับความคิดเห็นและการแสดงความคิดเห็น คุณคิดว่าการเลื่อนเวลาตรวจสอบและการขอข้อมูลจากบริษัทนี้จะมีผลต่อการตรวจสอบและป้องกันการฟอกเงินอย่างไรบ้าง คุณมีความเห็นอย่างไรต่อการตรวจสอบเส้นทางการเงินของบริษัทและความกังวลเกี่ยวกับเงินสีเทา คุณคิดว่าการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติดในตลาดหลักทรัพย์ควรจะมีการปฏิบัติอย่างไรเพื่อป้องกันการเกิดความเสียหายต่อตลาดและผู้ลงทุน เชิญแลกเมความคิดเห็นและแสดงความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้มาพูดคุยกันเพื่อค้นหาทางออกและป้องกันการเกิดความเสียหายในตลาดหลักทรัพย์ไทย